สวัสดีครับ มาพบกับคลิปออกแบบคะแนน TCAS ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพราะเราเชื่อว่าการจะไปสู่เป้าหมายนะครับ น้องต้องมียุทธศาสตร์ และในยุทธศาสตร์น้องต้องมีการวางแผน และในแผนน้องต้องมีความรู้ด้วยนะครับโอเค คลิปนี้นะครับเป็นคลิปออกแบบคะแนนให้กับน้องน้ำฝนนะครับ น้องน้ำฝนเนี่ยอยากเข้าเภสัชนะครับเชียงใหม่ม.เชียงใหม่นะครับโอ้โหเป็นสาวเหนือนะครับ น้องน้ำฝน โอเค ในคลิปนี้นะครับน้องน้ำฝนจะได้รู้อย่างน้อยก็ 5 อย่างด้วยกันนะครับ 1 ก็คือน้องต้องสอบรอบไหนนะครับ 2 น้องต้องใช้วิชาอะไรบ้าง 3 แต่ละวิชาสัดส่วนเท่าไหร่ 4 ต้องทำคะแนนให้ได้เท่าไหร่และ5เนี่ยเราจะติดกันไหมนะครับโอเค มาเริ่มที่รอบแรกกันก่อนนะครับ รอบแรกคือรอบกสพทนะครับ คนที่ต้องการเข้าเภสัชทันตะแพทย์ สัตวแพทย์ พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เราก็ต้องเล็งมาที่รอบกสพทก่อน ซึ่งอยู่ในรอบ TCAS รอบ 3 นะครับโอเค ในรอบนี้นะครับน้องน้ำฝนต้องสอบทั้งหมด 10 วิชาเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ซึ่ง 10 วิชานี้นะครับแบ่งมาจาก 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 นะครับ นี่ 7 วิชาแรกมาจากส่วนของวิชาสามัญนะครับ ส่วนของวิชาสามัญนะครับ น้องต้องสอบคณิต 1 อังกฤษ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ไทยสังคม 7 วิชานี้มาจากส่วนของวิชาสามัญ ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นส่วนของความถนัดแพทย์นะครับ ความถนัดแพทย์นะครับจะแบ่งออกเป็น 3 part ด้วยกันคือเชื่อมโยง เชาวน์แล้วก็จริยธรรมตามนี้เลยนะครับ สัดส่วนแต่ละวิชาก็ตามนี้ครับ ตามที่น้องเห็นเลยนะ รวมแล้วก็จะได้ 100% พอดีนะครับผม โอเค ทีนี้มาดูกันว่าแต่ละวิชานะครับน้องต้องสอบควรจะต้องสอบให้ได้เท่าไหร่บ้างอะ อย่างคณิตเนี่ยพี่ก็ตีไว้ที่ 65 นะครับ อังกฤษ 40 นะ ก็ฟิสิกส์ 55 เคมี 65 ชีวะ 65 ไทย 65 สังคม 45 เอาวิชาสามัญก่อนนะครับ สาเหตุที่พี่ต้องดีดคณิตไว้เยอะหน่อยเนี่ย เพราะว่าคณิตเนี่ย เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็เพื่อไปชดเชยกับภาษาอังกฤษที่ น้องไม่ค่อยแม่นด้วยนะครับ ก็ต้องไปชดเชยกันเนาะ แต่ว่าถ้าน้องมองว่าโอเค พี่หนูจริงๆหนูอังกฤษขอ 45 แล้วกัน คณิตลดเหลือ 60 หน่อย ก็ได้นะครับ ผลลัพธ์ก็ยังเท่าเดิมอยู่ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์น้ำหนักมันเท่ากัน เราชดเชยกันได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ตรงนี้หมวดวิทยาศาสตร์เนี่ยพี่มองว่าเนื่องจากน้องถนัดชีวะ แล้วน้องจะเข้าเภสัชใช่ไหมครับ แปลว่าน้องคงต้องเน้นเคมีนะ พี่ก็เลยดีดคะแนนเคมีกับชีวะเนี่ยสูงกว่าฟิสิกส์ไว้หน่อยนะครับผม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ใน 3 วิชานี้เพราะว่าน้ำหนักเท่ากันนะครับ ต่อมาไทยสังคมโอเค ตรงนี้เป็นคะแนน standard นะครับ ก็ลูกศิษย์พี่ส่วนใหญ่พี่ก็จะดีดคะแนนไทยสังคมไว้อยู่ที่ไทยประมาณ 60 กว่าๆ70 สังคมก็ 40-50 อยู่ที่ราวๆนี้นะครับ เป็น ค่าเฉลี่ยจากประสบการณ์ที่พี่เคยสอนน้องๆมาเนาะน้องๆก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะบอกน้องว่าตอนนี้น้องน้ำฝนเนี่ยควรจะต้องเน้นๆเลยก็คือ 5 วิชาหลักคณิตอังกฤษฟิสิกส์เคมีชีวะพวกนี้ก่อนนะครับ พวกไทยสังคมเชื่อมโยงเชาวน์จริยธรรมเดี๋ยวใจเย็นๆเอาไว้ทีหลังนะครับ เพราะว่าตัว 5 วิชาบนนี้เนี่ยนะครับ ตัวความเข้มข้นของเนื้อหา เวลาที่ต้องใช้ในการฝึกทำโจทย์อย่างเข้มข้นนะครับมันต้องใช้เวลามากกว่าพวก 5 วิชาด้านล่างนะอันตรงนี้เราควรจะต้องเตรียมตัวก่อนแล้วก็ทบทวนอย่างสม่ำเสมอนะครับจะได้ไม่ลืมโอเคต่อมามาพูดถึง part ความถนัดแพทย์กันบ้างนะครับความถนัดแพทย์เนี่ยมันแบ่งเป็น3 part ใช่ไหมครับเชื่อมโยงเชาวน์จริยธรรม part ละ 10 10 10% เท่ากันเลยรวมแล้วคือ 30% นะครับบอกให้ฟังว่าน้องควรจะต้องได้ part เชื่อมโยงเนี่ย90 เต็มร้อยโอเคป่ะทุกวิชานี้เต็มร้อยหมดนะ90 เต็มร้อยนะครับสาเหตุที่ต้องให้ได้ 90 เพราะว่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่า จริงๆเนี่ยน้องต้องวันสอบนะครับน้องต้องตั้งเป้าเข้าไปเอาเชื่อมโยงเนี่ยเต็มร้อยตั้งเป้าเอาเต็มร้อยโอเคป่ะต้องตั้งเป้าเอาเต็มร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดข้อผิดพลาดอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆก็พยายามอย่าให้ต่ำกว่า90นะครับเพราะว่ามีหลายๆคนเลยที่ได้ part นี้เต็มร้อยเป็น part เดียวที่เอาเต็มร้อยได้อะพูดงี้ดีกว่าโอเคนะครับต่อมานะครับ part เชาวน์กับจริยธรรมขอ part ละ 4.5 หรือ 45 คะแนนหรือ 4.5% นะครับโอเค ก็สาเหตุที่สอง part นี้ได้น้อยหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยธรรมชาติของข้อสอบด้วยนะครับอย่าง part เชาวน์เนี่ยนะครับมันเป็น part ที่ เป็นข้อสอบเกี่ยวกับมิติสัมพันธ์หรือการทำพวกคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับซึ่งเขาให้เวลาค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับข้อสอบนะครับหลายๆคนทำไม่ทันครับก็คะแนนก็จะอยู่ราวๆนี้แหละนะครับส่วน part จริยธรรมก็เป็น part ที่โอ้โหมีความยากพอสมควรนะครับเพราะว่า เราอ่าน choice ไหนก็เหมือนจะถูกไปหมดเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับจะบอกให้ฟังว่าปีที่ผ่านมาที่1ของประเทศเนี่ยนะครับ3 part เนี้ยเต็ม30ที่1ของประเทศได้ประมาณ23ซึ่งถ้าน้องได้18เนี่ยก็ไม่ได้น้อยนะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยก็อยู่ที่กลางๆกำลังดีนะครับก็ช่วยส่งให้น้องติดได้นะครับถ้าน้องทำคะแนนได้ตามนี้คะแนนน้องจะอยู่ที่ 57.6 ซึ่งเกินคะแนนต่ำสุดมา 3.6 แต้มไม่พลาดแน่นอนโอเคนะครับอันนี้คือรอบที่3นะครับส่วนรอบที่4เนี่ยพี่จะพูดคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับในรอบที่4นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องน้ำฝนต้องไปลุยในรอบที่4ด้วยนะครับรอบที่4เนี่ยจะไม่ได้ใช้พวก10วิชานี้ละจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับรอบ4น้องต้องใช้เกรดของน้องนะครับมาคำนวณคะแนนใช้ O-NET ใช้ GAT แล้วก็ใช้ PAT 2สำคัญมากคือ PAT 2เพราะว่ารอบที่4เนี่ยใช้ PAT 2ที่เป็น PAT วิทยาศาสตร์นะครับ 40% เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าน้องจะลุยในรอบที่4น้องต้องลุย PAT 2ด้วยนะครับมันสำคัญมากนะครับโอเคพี่ทราบมาว่าน้องเนี่ยนะครับ เรียนคอร์สตะลุยโจทย์วิชาสามัญกับพี่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ก็คงไม่เป็นห่วงในรอบกสพท.แล้วเพราะว่าถือว่าน้องเนี่ยมีตัวช่วย ในโจทย์วิชาสามัญเรียบร้อยแล้วนะครับในวิชาฟิสิกส์เคมีคณิตเนาะจริงๆในตะลุยโจทย์ชุดนั้นเนี่ยสามารถช่วยดันคะแนนคณิตเนี่ยน้องให้มากกว่า60ก็ยังได้นะครับเคมีฟิสิกส์เนี่ยดันมากกว่านี้ก็ยังได้โอเคเนาะแต่อันนี้พี่ก็ดีดเป็นพอประมาณให้เห็นว่าทำเท่านี้ก็สอบติดแล้วนะครับ ทีนี้พี่อยากเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดน้องจะลุยในรอบ4ด้วยเนี่ยนะครับน้องต้องสอบ PAT 2ด้วยใช่ไหม แต่ที่น้องเรียนกับพี่เนี่ยน้องเรียนแค่วิชาสามัญอันนี้พี่ขอแนะนำเพิ่มเติมนะ เผื่อน้องจะสนใจนะครับยกตัวอย่างเช่น คอร์สเคมี TCAS อย่างเนี้ยนะครับในคอร์สเคมี TCAS เนี่ยนะครับ ที่น้องเรียนกับพี่เนี่ยมันราคา 1,500 คือตะลุยโจทย์วิชาสามัญอย่างเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องอยากอัปเกรดเป็นคอร์สนี้มาดูว่าคอร์สเคมี TCAS ได้อะไรบ้างครับคอร์สเคมี TCAS นะครับนี่น้องจะได้ส่วนที่ 1 ก็คือสรุปเนื้อหาครบทั้ง 14 บท นะครับ2ก็คือตะลุยโจทย์วิชาสามัญ3ก็คือตะลุยโจทย์ PAT ครบทุกข้อทุกพศ แต่พี่พิเศษให้นะครับเนื่องจากน้องซื้อคอร์สตะลุยโจทย์วิชาสามัญกับพี่ไปแล้ว 1,500 ใช่ไหมงั้นถ้าเกิดสมมุติว่าน้องอยากจะลงแบบเวอร์ชันเต็มนี้นะครับน้องจ่ายเพิ่มแค่ส่วนต่างก็คืออีกเท่าไหร่ 2,500 พี่จะอัปเกรดให้น้องเป็นคอร์สตัวเต็มนี้เลยนะครับถ้าเกิดน้องสนใจทุกๆวิชา ให้อัปเกรดได้เหมือนกันนะครับโอเค แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอันนี้เผื่อพี่ไม่แน่ใจว่าน้องรู้หรือยังนะครับพี่อยากจะแนะนำคอร์สนี้ให้ฟังด้วยนะครับเป็นคอร์สเตรียมแพทย์ทันตเภสัชคือในคอร์สเตรียมสอบแพทย์ทันตเภสัชนะครับคอร์สนี้เนี่ยนะครับจะดูแลน้องทั้ง10วิชานี้เลย เป็นคอร์สที่จะดูแลน้องทั้ง10วิชานี้เลยนะครับ รวมทั้งรอบ4ด้วยคือดูแลทั้งรอบ3รอบ4ในคอร์สเตรียมสอบแพทย์เภสัชทันตะพี่ดูแลทั้ง10วิชานี้ดูแลทั้ง PAT 2ทั้ง O-NET ทั้ง GAT เรียกว่าทุกวิชาที่น้องต้องสอบ ดูแลจบในคอร์สเดียวคือคอร์สเตรียมแพทย์นะครับงั้นถ้าน้องสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาสอบถามรายละเอียดได้เดี๋ยวพี่จะส่งรายละเอียดให้ดูแล้วกันถ้าน้องสนใจนะครับโอเคก็ขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับคิดออกแบบคะแนนให้กับน้องน้ำฝนนะครับถ้าเกิดน้องเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดไลค์เพจพี่สายด้วยนะครับถ้ายังไม่กดนะกดให้พี่ด้วยก็ถ้าน้องเห็นว่ามีประโยชน์ลองแนะนำเพื่อนๆในห้องเรียนนะครับใครมีเป้าหมายชัดเจนแล้วนะครับก็ติดต่อมาหาพี่ได้เลยครับพี่ออกแบบคะแนนให้ฟรีครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรนะครับให้ความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องเนี่ยส่งให้น้องเข้าคณะเภสัชที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ